สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Bonus Life โบนัสแห่งวัย รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวสาระน่ารู้เพื่อสุขภาพที่ดีที่คุณไม่ควรพลาด ทาง Rama Channel True Vision 80 กับดิฉันปาริชาติรักมากค่ะ วันนี้ในช่วงของ Bonus Talk คุณผู้ชมจะได้พบกับผู้ที่ก่อตั้งโรงเรียนทอสี ซึ่งจะเน้นการสร้างธรรมะในใจเด็กๆ ถือได้ว่าเป็นโรงเรียนที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับช่วงของ Bonus Talk ได้เลยค่ะ
โบนัสไลฟ์โบนัสแห่งวัย คืนกำไรให้กับชีวิต รายการที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับสาระความรู้ที่หลากหลาย สนทนากับแขกรับเชิญสุดพิเศษนำเสนอมุมมองการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีเป้าหมาย เพลิดเพลินไปกับสื่อสาระบันเทิง ท่องเที่ยวอย่างมีสไตล์ พาชิมร้านดัง ร้านอร่อย หลากหลายเมนูเพื่อสุขภาพ เรื่องราวสุขภาพใกล้ตัว โดยทีมแพทย์รามาธิบดี พร้อมอัปเดตข่าวสารประชาสัมพันธ์
แล้วพบกับเรา 3 คนได้นะคะในรายการโบนัสแห่งวัยโบนัสไลฟ์
ที่ Rama Channel True Vision 80 ค่ะ
แล้วพบกันนะครับ
ช่วง Bonus Talk ผู้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งวิถีพุทธ สอนให้เด็กรู้จักการให้และอภัย พร้อมสอดแทรกสื่อการสอนที่แฝงด้วยธรรมะในการดำเนินชีวิตให้กับเด็กๆ โรงเรียนทอสีได้ขยายไปสู่โรงเรียนปัญญาประทีปที่ปากช่อง มุ่งเน้นการศึกษาตามแนวทางหลักคำสอนของทางพุทธศาสนา คุณยายทอสีสวัสดิ์ชูโต และครูอ้อน บุปผาสวัสดิ์แขกสนทนารับเชิญในวันนี้ครับ
ในช่วง Bonus Talk วันนี้นะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะ คุณยายทอศรีสวัสดิ์ชูโต และลูกสาวครูอ้อนบุภาสวัสดิ์รัชตาตนันค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะแหมวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากที่เราพูดถึงโรงเรียนที่มีเรื่องราวของวิถีพุทธเข้าไปเกี่ยวข้อง ก็เลยต้องตั้งคำถามก่อนเลยว่ามีที่มาที่ไปยังไงคะถึงได้ริเริ่มที่จะตั้งโรงเรียนแนววิถีพุทธขึ้นมาค่ะ
คือลูกสาวได้ตั้งโรงเรียนวิถีพุทธเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นความน่ารักความงดงามของ วิถีพุทธอย่างดี
ค่ะ
จึงได้เริ่มสนับสนุนอย่างเต็มที่
ค่ะ
แล้วก็เมื่อมีถึงป.6 แล้วเนี่ยนะฮะก็คิดว่าควรจะมีต่อยอดไปจนถึงเป็นมัธยมและเป็นโรงเรียนประจำ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆเริ่มจากยังไงอะคะที่เราถึงจะเป็นอยู่ๆปุ๊บเราตั้งโรงเรียนวิถีพุทธเลยหรือว่าเราค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงสอดแทรกเข้าไปอะคะครูอ้อน
คือจริงๆก็เป็นความตั้งใจของครูอ้อนที่อยากจะทำโรงเรียน
ค่ะ
นะคะพอบอกว่าอยากจะทำโรงเรียนเนี่ย ก็คุณยายคุณแม่นะคะกับพี่สาวกับพี่เขยนี่ก็บอกว่าจะสนับสนุนเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นตอนที่ทำอนุบาลตอนแรกเนี่ยเมื่อ
ค่ะ อืม
20 ปีที่แล้ว
อนุบาลทอสีหรือเปล่าคะค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะก็เป็นได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากพี่สาวแล้วก็พี่เขยแล้วก็คุณยายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้กำลังทั้ง3คนนี้ก็คงเปิดโรงเรียนลำบากเหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะพอทำไปแล้วเนี่ยประมาณสัก10 ปีได้นะคะคือในช่วงที่ทำอนุบาลก็ได้พบพระพุทธศาสนาก่อนหน้านั้นคือไม่รู้จักพระพุทธศาสนาเท่าไหร่หรอกค่ะน้อยมาก
อ๋อ
นะคะแล้วนี่พอพี่สาวพาลูกเข้าวัดนะคะครอนก็เลยได้มีโอกาสเข้าวัดด้วยนะคะแล้วก็คุณแม่ก็ได้เข้าวัดด้วยก็เลยเริ่มรู้จักกับพระพุทธศาสนาทั้งที่เพราะว่าเราเนี่ยเรียนโรงเรียนคริสต์กันมาตลอดเพราะฉะนั้นไม่รู้เลย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ทีนี้พอจะทำ อนุบาลไปได้สักพักหนึ่งก็ คิดจะเปิดประถม
ค่ะ
นะคะก็ผู้ปกครองก็อยากให้เปิดประถมนะคะตัวเราเองก็รู้สึกเสียดายที่ว่าสอนแค่อนุบาลแล้วก็แค่นั้นใช่ไหมคะคุณยายก็บอกว่าถ้าทำยายก็สนับสนุนอีกคุณยายก็สนับสนุนอีกหรือพอทำประถมเป็นวิถีพุทธมาประมาณ10
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
กว่าปีแล้ว
อืม
นะคะถึงป.6 คุณยายก็บอกว่าทำไมไม่ทำต่อยอดล่ะให้ถึงมัธยม
อืม ค่ะ
นะคะยายจะยกที่ให้ที่ปากช่องนะคะคุณยายก็เลย
อืม ค่ะ
ยกที่ดินให้82 ไร่เพื่อทำโรงเรียนระดับมัธยมเป็นโรงเรียนประจำนะคะวิถีพุทธที่นั่น
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างงี้จะเข้าไปเรียนได้ยังไงอะคะเป็นแบบอยู่ถึงปากช่องแล้วก็เป็นโรงเรียนประจำ
ใกล้มากค่ะจริงๆก็ขับรถ2 ชั่วโมง
ค่ะ
นะคะจากกรุงเทพเนี่ยบางทีก็ชั่วโมงไม่เกิน2
อืม
ชั่วโมงนะคะก็ถึงนะคะแล้วที่นั่นอากาศคุณยายบอกว่าที่นั่นเนี่ยคืออากาศดีมากเป็นสถานที่ที่เหมาะที่จะทำโรงเรียนมากๆนะคะแล้วก็ไม่อยู่ไกลเกินไปจาก
ค่ะ อืม จากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพนะคะแล้วก็ ภูมิประเทศ ในพื้นที่แถวนั้นเนี่ย
ค่ะ
เหมาะอย่างยิ่งที่เด็กๆจะไปอยู่โรงเรียนประจำและยิ่งวัยรุ่นเป็นวัยที่ถ้าดึงเขาออกมาจากมาอยู่กับธรรมชาติน่าจะเหมาะที่สุดนะคะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ฟังมาตั้งแต่ต้นเนี่ยตอนนี้คำว่าโรงเรียนวิถีพุทธเสร็จแล้วเนี่ยหลายคนคงต้องสงสัยแน่เลยว่าและแตกต่างยังไงจากโรงเรียนทั่วไปหรือว่าจริงๆเนี่ยให้เด็กแบบเรียนแต่พุทธศาสนาอย่างเดียวหรือว่ามีวิชาทั่วไปแบบที่ที่อื่นสอนด้วยเหมือนกันอย่างนี้ตามหลัก
คือก็เป็นโรงเรียนที่สอนวิชาการตามปกติเนี่ยนะคะแต่มีวิชาที่เพิ่มเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือวิชาชีวิตนะคะเพราะเราเอาชีวิตเป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้นบทเรียนจะมีอยู่ในตำรา
อืม ค่ะ
ที่คนทั่วไปเรียนนะคะแล้วก็จะมีบทเรียนที่เกิดขึ้นจากวิถีชีวิต นะคะเพราะฉะนั้นเราถือว่าเด็กๆมี ชั่วโมงของการเรียนรู้เนี่ย
ค่ะ
ตลอดเวลา มันไม่ใช่เรียนรู้เฉพาะในห้องเรียนการเรียนรู้มันเกิดขึ้นตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นการศึกษาคือชีวิต ชีวิตคือการศึกษา
ค่ะ
นะคะ นี่คือข้อแตกต่างอันแรก และการศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่เรียนเฉพาะเรื่องโลกภายนอก
อืม
เราต้องเรียนเรื่องโลกภายในด้วย
อย่างวิชาชีวิตเนี่ยค่ะว่าเราวิธีการสอนเป็นยังไงบ้างเงี้ยค่ะ
คือเราเอาวิถีในชีวิตของเรามันมีวิถีชีวิตใช่ไหมคะวิถีชีวิตที่บ้าน
ค่ะ
วิถีชีวิตที่โรงเรียน เช่นการจัดกระเป๋ามาโรงเรียนถามว่าเป็นบทเรียนไหม ควรถือว่าเป็นบทเรียนนะ
อืม
เด็กควรที่จะเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบตัวเองว่าการจะมาเรียนในแต่ละวันเนี่ยเด็กๆควรจะต้องจัดตารางสอนอย่างไร จัดหนังสือ จัดอุปกรณ์อะไรอย่างไรใช่ไหมคะมาถึงโรงเรียนเขาก็ต้องเรียนรู้ในการที่จะดูแลข้าวของของเขา
อืม
นะคะ อย่างอนุบาลก็จะมีการนอนกลางวัน เด็กๆก็จะเรียนรู้วิธีการปูที่นอน
อืม
ใช่ไหมคะว่าจะทำอย่างไรจะปูที่นอนได้จะใส่ปลอกหมอนอย่างไร จะพับผ้าห่มอย่างไร นี่คือการเรียนรู้
ชีวิตนี่จริงๆคือเป็นวิถีชีวิตจริงๆ
ใช่
อืมค่ะเสร็จแล้วเราแทรกในเรื่องราวของวิถีพุทธล่ะคะ
ค่ะ คือถ้าถามว่าวิถีพุทธคืออะไร มันก็คือเรื่องของชีวิต นะคะ
อืม
เรื่องของธรรมชาติใช่
เรื่องของธรรมชาติอ๋อ
การเข้าใจชีวิตของเรา
ค่ะ
เข้าใจในเรื่องของอารมณ์ เข้าใจในเรื่องของการที่จะเกิดพฤติกรรมที่ดีงามได้อย่างไร
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะ เข้าใจในเรื่องของการที่จะสื่อสารกับคน คือเราเรียนภาษา เราเรียนวิชาภาษาไทยแต่เราพูดจากันเนี่ย
ค่ะ
ทำร้ายจิตใจกันตลอดเวลา นั่นคือเราไม่ได้เอาวิชาที่ความรู้ของเราที่เรียนมานี่มาใช้ให้เกิดกับประโยชน์กับชีวิต
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะพูดจากับผู้ใหญ่เราควรจะพูดจาอย่างไร
อืม
กับคนที่เด็กกว่า คนที่เท่าเทียมกว่าใช่ไหมคะเท่าเทียมกันอายุเท่ากันเราควรจะพูดอย่างไร
อืม
นี่คือวิชาชีวิต
อืม
นี่คือบทเรียนชีวิตที่เราควรจะต้องเรียนไม่ใช่เรียนเฉพาะ ว่าเรียนภาษาไทย มีประธานกิริยากรรม เอ๊ะแล้วมันจบแค่นั้นเหรอมันไม่ใช่
อื ม
ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วอย่างงี้การที่เรามีเรื่องราวของพุทธศาสนาด้วยไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเรามี
พุทธศาสนามันไม่ใช่แค่ ว่าอริยสัจสี่คืออะไร
ค่ะ
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหรือว่าพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ค่ะ
มันไม่ใช่เรียนแค่นั้นแต่ในชีวิตเรามีไหมเรามีความเมตตา
ค่ะ ค่ะ
เรารู้ไหมเรากำลังเมตตาเขาหรือเปล่า หรือเรากำลังขาดเมตตาอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เราได้เอาสิ่งที่เป็นความรู้นั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิต
อืม อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือธรรมะในชีวิตประจำวัน ธรรมะเนี่ยคนส่วนใหญ่จะคิดว่าอยู่ที่วัดเท่านั้น
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ ไปปฏิบัติธรรมที่วัด แต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ในการทำงาน ในการอยู่กับครอบครัว
อืม
ของเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะแยกส่วนตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องของวิชาการกับการเรียนรู้เรื่องของชีวิตมันต้องไปคู่กัน
ค่ะ
และมันคือเรื่องของธรรมะ
อืม
มันคือเรื่องเดียวกันทั้งหมดค่ะ
อืมค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยจะเห็นว่าคนเนี่ยบางทีเอาเรื่องของวิชาการแข่งขันกันมาก
ค่ะ ค่ะ
เอาดีเอาเด่นกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะเน้นเก่งอย่างเดียวเลยแต่ว่าขาดในเรื่องคุณธรรมจะสังเกตเห็นเลยนะคะว่าครูอ้อนเนี่ยกับคุณแม่จะสนิทกันมากเลยไม่ทราบว่าคุณยายทอสีเนี่ยมีวิธีการปลูกฝังเรื่องราวของธรรมะให้กับครูอ้อนบ้างหรือเปล่าคะ
ใช่
ความจริงแล้วไอ้การปลูกฝังเนี่ย
ค่ะ
เราอยู่โรงเรียนคริสต์นะเราไม่ได้เริ่มที่ธรรมะ
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะเพิ่งจะมาเรียนรู้ทีหลังนะคะ
อืม
แล้วก็มีความสนใจมาก
แล้วทำไมถึงได้รู้สึกว่าสนิทกันนะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวเรานี่ใกล้ชิดกันมาก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็คือเป็นปกติที่คุณพ่อแม่จะกลับมาบ้าน คือให้เวลากับครอบครัว นะคะ เป็นคนที่จะให้ความสำคัญกับงานนะคะ
อืม ค่ะ
เต็มที่แต่ในขณะเดียวกันก็จะไม่ละเลยเรื่องของครอบครัวเลย เพราะฉะนั้นเราจะทานข้าวด้วยกันทุกวันนะคะตลอดนะคะตั้งแต่เล็กๆมา
อื ม ค่ะ อืม
แล้วก็เวลาไปเที่ยวไหนปิดเทอมเราก็ไปด้วยกัน
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์คุณพ่อคุณแม่ก็จะพาไปต่างจังหวัดก็ไปด้วยกันตลอด
อืม
นะเพราะฉะนั้นจะใกล้ชิดกันมาก แล้วพอตอน ถ้าถามว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เรียน ธรรมะมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ
ค่ะ
เราไม่ได้รู้ธรรมะ
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าถามว่าคุณยายก็มี ความเป็นคนที่มีความละเอียดประณีตอยู่ในชีวิตมากๆมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นคนใจเย็นนะคะแล้วก็ค่อยๆสอนลูก
ค่ะ
ลูกก็จะไม่เครียด
อืม
นะคะ แล้วก็ ถ้าถามว่าครูอ้อนได้รับถ่ายทอดอะไรมาจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเยอะมากนะคะความเอาใจใส่อย่างเช่นเรื่องของการรับประทานคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนที่
อืม
จะดูแลเรื่องของการทานข้าว
ค่ะ
ลูกต้องนั่งทานเรียบร้อย ไม่มีการป้อนทุกคนต้องดูแลตัวเอง นะคะต้องกินข้าวให้กวาดข้าว
อืม
ไม่ให้กวาดช้อนเสียงดังนะคะกระทบกับจานไม่ให้เสียงดัง
อืม
ไม่ให้เคี้ยวจับจับต้องกินข้าวให้หมด นะคะนี่คือสิ่งที่คุณยายปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆ
ค่ะ
ถ้าถามว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไหมเวลาที่ไปปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมก็จะเน้นมากเรื่องของการอยู่กับตัวเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็กินข้าวอย่างงดงามเรียบร้อยนะคะประณีตตรงนั้น
อืม ค่ะ
นี่คือเป็นตัวอย่างเล็กๆที่จะแสดงให้เห็นว่าคือคุณแม่ใส่ใจในรายละเอียดของชีวิตของลูกจะแต่งตัวไปไหน แม่ก็จะดูว่าเราจะไปไหนต้องแต่งตัวให้มันเหมาะกับสถานที่
กาลเทศะ
ใช่
อืมจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นหลักการแบบ วิถีพุทธแต่เป็นแบบว่าวิถีธรรมชาติที่บังเอิญสอดคล้องแล้วคุณแม่นำมาใช้กับในครอบครัว
ใช่ค่ะ
ที่สมควร
อืม
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าทุกครอบครัวก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานำสิ่งที่เป็นธรรมชาติแบบเนี้ยมาใส่ในชีวิตให้เขาได้กลับไปย้อนคิดแบบนี้นะคะ
คือคุณแม่ไม่ได้สนใจเฉพาะเรื่องการเรียนของลูก
อืม ค่ะ
แต่คุณแม่สนใจในพฤติกรรมของลูกบุคลิกลักษณะอะไรอาการต่างๆของลูกคุณแม่ใส่ใจนั่งก็ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะหุบขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือการเดินเหินคุณแม่ก็ให้ความสำคัญในเรื่องรายละเอียดตรงนี้เพราะฉะนั้นนี่คือการพัฒนาของลูกคุณแม่พัฒนาลูกทั้งชีวิต
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม อืม
และคุณแม่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนนำหลักการเนี้ยมาสมมุติว่าใช้กับโรงเรียนปัญญาประทีปเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเรานำเรื่องราวของการขัดเกลาเนี่ยไปใช้กับเด็กๆแล้วเนี่ยมันจะช่วยส่งผลยังไงบ้างอะคะ
เพราะว่าการพัฒนาชีวิตของเด็กเนี่ยหรือการพัฒนาการทำการศึกษา
ค่ะ
พุทธปัญญามันเป็นการศึกษาพัฒนาทางด้านพฤติกรรม
ค่ะ อืม
จิตใจและก็ปัญญา
ค่ะ
ถามว่าวิชาความรู้อยู่ตรงไหน
ค่ะ
วิชาความรู้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เป็นรูปแบบ
อืม
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เรียนในห้องเรียน
ค่ะ
นะคะแต่ความเป็นวิชาการเนี่ยมันอยู่ในเนื้อชีวิตของเรา
อืม
โดยที่เป็นธรรมชาติมากเพราะฉะนั้นเราจะเรียนวิชาการผ่านวิถีธรรมชาติอย่างเข้าใจ
อืม ค่ะ
นะคะ
มันเข้าไปในเนื้อเลย
ในเนื้อชีวิต
เข้ามาซึมซับเลย
มันซึมซับเข้าไป
เข้ามาซึมซับเลยแล้วก็ทราบว่านะคะมีการ สอบวัดผลคือจะมาบอกว่าเราพยายามที่จะแบบเออสอนแบบนี้แล้วเด็กจะขาดในเรื่องของแบบ
วิชาการ
วิชาการที่เขาสอบกันอยู่หรือเปล่าไม่ใช่เลยเพราะว่ามีสิ่งที่ยืนยันแล้ว
ใช่ค่ะผลของโอเน็ตของปี
ค่ะ
51 นะคะก็มีการจัดมีการวัดแล้วก็มีการจัดลำดับซึ่งโรงเรียนทอสีตอนนั้นเนี่ยเรามีแค่โรงเรียนทอสีเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
51 นะคะก็ใน 160 กว่าโรงเรียนในเขตพื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนที่เป็นเขตพื้นที่ที่
กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพ
อืมค่ะ
ที่มีโรงเรียนที่เก่งๆดังๆนี่เยอะมาก
โอ้โฮ หัวกะทิอยู่ที่นี่ทั้งนั้น
นะคะอยู่ๆทอสีก็โผล่ขึ้นไปเป็น
ค่ะ
คะแนนเฉลี่ยทุกวิชาคืออันดับ 6 ตรงนี้
อื้อฮือ
นะคะซึ่งทุกคนก็ประหลาดใจแต่เราไม่ได้มุ่งเน้นของการสอบโอเน็ตแต่เรามุ่งเน้นในการสร้างเหตุที่ดีที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น
อา
ตรงนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าวิชาการก็ไม่แย่
ค่ะ
และดีด้วยนะคะแล้วก็วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็จะดีงามด้วย
อืม คือทุกอย่างจะสอดคล้องไป
ใช่มันเป็นหนึ่งเดียวกัน
เราไม่ได้รู้สึกเน้นว่าเด็กได้ที่6แล้วจะแบบเก่งหรือว่าแต่มันเป็นข้อพิสูจน์สำหรับคนที่กำลังสงสัยอยู่ว่าเกิดไป
ใช่
ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนวิถีพุทธแล้วโอ้
จะอ่อน
เพราะฉะนั้นเป็นแค่การการันตีของคนที่กำลังข้องใจอยู่
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นนี่เขาก็ไม่ได้มีการจัดลำดับก็จะเป็น
ค่ะ อืม
เหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงเราก็ได้เหรียญทองตลอด
อืม โอ้โฮ
ทุกปี
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ควนเองไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมากเพราะควนถือว่ามันเป็นเรื่องรอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเรามีเป้าหมายในการทำการศึกษาที่ชัดเจน
นี่เป็นผลพลอยได้ที่ได้จาก
ใช่
อื
ใช่
ม
แต่หลายคนให้ความสำคัญแล้วก็ห่วงว่าเด็กจะไม่เก่งซึ่งควนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะเราสร้างพฤติกรรมของการที่ให้เด็กมีความรับผิดชอบในตัวเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราตั้งคำถามกับเด็กให้เด็กหาคำตอบ
อืม
เราสร้างความคือเด็กโดยธรรมชาติเขามีความใฝ่รู้อยู่แล้ว
ค่ะ
และเราก็ไปเปิดโลกกับเขา
อืม
เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเขานะคะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเป็นคนที่มีความใฝ่รู้
ค่ะ
นะคะเรื่องวิชาการนี่เป็นเรื่องที่มันมาได้อย่างง่ายดายค่ะ
อืม โอ้โฮใช่ไหมคะแล้วก็มันมีอยู่คำหนึ่งที่เรียกว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวคืออะไรอะคะครูอ้อน
คือ วลีนี้เนี่ยมันเป็นถ้าถามจริงๆแล้วมันก็เป็นข้อธรรมอันหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะคะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถที่จะส่งผลกระทบ กับคนรอบข้าง นะคะเหมือนเราทำโรงเรียนพุทธปัญญาวิถีพุทธเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราทำของเราใช่ไหมคะด้วยกำลังที่เรามีอยู่ตรงนี้แหละใช่ไหมคะแล้วเราก็ทำแล้วมันสามารถที่จะมีผลต่อให้กับคนเห็น
ค่ะ ส่งผล อืมค่ะ
ให้ผู้ปกครองเห็นว่าเนี่ยนะลูกคุณมีการเปลี่ยนแปลง ครอบครัวของผู้ปกครองเองก็มีความสงบมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นตรงนี้มันก็เป็นการส่งผลต่อเนื่องต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเขาก็ส่งผลต่อเรื่องของที่ทำงาน ถ้าเขามีความสุขเขาก็จะส่งผลต่อไปในที่ทำงานถูกไหมคะในวงกว้างมากขึ้นตรงนี้มันคือการเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวที่ชัดมากๆค่ะ
อืม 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 อ๋อ เพราะฉะนั้นเหมือนแบบเด็กๆเขาก็เป็นดอกไม้ดอกหนึ่งที่มันเริ่มไม่ได้นึกว่ามันจะ
ค่ะ ค่ะ
มีผลอะไรมากมายแต่กลับส่งผลไปอันยิ่งใหญ่เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือถ้ามันมีเหตุตรงนี้มันก็จะเมื่อมีเหตุแบบนี้มันจะมีผลที่ตามมาใช่ไหมคะและผลอันนี้มันก็จะกลายเป็นเหตุที่ให้มีผลตามมามันคือหลักอิทัปปัจจยตา
อืม อืม
หรือหลักปฏิจจสมุปบาท
อืม
ตรงนี้คือสิ่งที่ถามว่ามันก็คือข้อธรรมแต่เราไม่ได้พูดเอาหลักธรรมมาตั้ง
ค่ะ ถ้าจะพูดให้ดูยากๆก็ได้
ก็ได้
แต่เราก็ไปทำให้มันเป็นแบบธรรมชาติ
แต่มันอยู่ในวิถีชีวิตใช่
ค่ะ อธิบายด้วยหลักเหตุและผลเมื่อเกิดเช่นนี้สิ่งนี้จึงเกิดอืมค่ะ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาสนทนากันต่อกับคุณยายทอสีและครูอ้อนกันต่อครับ สนับสนุนโดยเพนนีแพดแผ่นลดอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อหรืออาการปวดเมื่อยนำเข้าโดยบริษัทไทยยูเรคาเมดิคอลจำกัดโทร 02 748 1250-1 081 655 9194